ครับ มานำเสนออีกแล้วครับ นี่เป็นอ้นรุ่นแรกของแม่ข้าวเหนียวครับ ตัวผู้เบิดทั้งสองตัวครับ รุ่นนี้เชื่องครับผมจับเล่นได้สีสวย สีออกนวลๆครับ อายุ6 เดื่อนครับนี่ เพศผู้นี่ น่าสนใจบ่ครับเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ครับเบื้องหน้าอยู่ๆพุ่นน่ะเบื้องหน้าเพิ่น หน้าอยู่ๆสีก็สวย สีก็บ่ดำคักครับออกสี สีงามครับสีนวลๆออกแดงๆนวลๆ เชื่องครับ เล็กน้อยก็จับเล่นได้ น้ำหนักกิโลกว่าๆล่ะครับเกือบ2 โลล่ะครับ น้ำหนักเกือบ2 โลล่ะครับ เชื่องครับเอามือแง่ปากกับว่ากัดนะ น่ารัก อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือกันครับว่ามันคู่แฝดโอ้ยบางสีโพนเพิ่นพุ่น ขี้โพนใหญ่จังเลย นี่ คู่แฝดครับสีคือกันเลยครับ แตกต่างกันพ่อเดียวกันแม่เดียวกันครับ น้ำหนักกะสูสีกันครับ อายุซ้ำกันครับ เนี่ย สนใจบ่ครับน่าจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ครับตัวนี้ม้วนนี้รุ่นนี้ครับ จะเป็นอ้นรุ่นแรกลูกข้าวโพดบวกแม่ข้าวเหนียวครับ ครับสนใจทักมาเด้อครับเด้อ